ปาดปาด ปาด จอมเทียนไนท์มาร์เก็ตครับผม น้ำมะพร้าวปั่น ครับ25 บาท อะไรนะจอมเทียนไนท์มาร์เก็ต เดี๋ยวไปซื้อขนมปังกระเทียมปะ น่ากินมากเลยปะ กระเทียม เอาไม้หนึ่ง ครับ ขนมปัง โอ้ซันตาคลอส ซันตาคลอสอยู่ข้างบน แล้วอันกลมๆขาวๆคืออะไรครับ แป้งสำหรับเมนูอะไรครับ อ๋อ เมนู มันเป็นอาหารประเทศอะไรครับ
คล้ายๆแป้งพิซซ่า
คล้ายๆแป้งพิซซ่าอ๋อ ครับ แล้วรอพี่เขา ปิ้งอยู่ ทางนู้นก็มีห้องน้ำ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยเมนู อ๋อ เฮ้ยอะไรนะ กะบับอ่ะ เคบับ โอ้มีเคบับเนื้อด้วย เอ้า แล้วมันไปอยู่ตรงไหนเนื้อข้างล่างเลย
อะไรนะคะ
เห็นมีเนื้อด้วยอันไหนนี่เนื้อข้างล่างอ๋อ อันนี้คือเพิ่งจะ
เพิ่งหมุน
หมุน อ๋ออีกนานแค่ไหนครับถึงจะเริ่มได้
5:30เดี๋ยวเปิดขาย5:30
เปิดขาย5:30อ๋อครับ ถ้าเนื้อก็
100
100อ๋อโอเคมีเนื้อมีไก่มีทูน่าว้าวโอเคครับแล้วทูน่าอยู่ตรงไหน
กล่องค่ะ
อ๋อโอเคโอเค อีกประมาณ สัก ตอนนี้กี่โมงครึ่งชั่วโมงเดี๋ยว5:30 5:30
มาอีก20 นาที
ครับครับได้ครับขี่ไกลไปไกลมา หลายรอบ สรุปว่าอยู่หน้าจอมเทียนไนท์มาร์เก็ตนะครับอยู่หม่องมันคักเลยมีแต่แนวถึกๆเลย
อะไรอะไรอ่ะ
นี่เมนูแรก
อะไรอะไรอ่ะ
20 บาท
กินไหม
อะไรนะอะไรขนมปังกระเทียม
ขนมปัง
อันเบ้อเร่อเลย อืมฮะ
อะไรอะไรอ่ะ
อร่อย
อร่อย
ขนมปังกระเทียม20 บาทนะเป็นไปได้ไง เนี่ยอยู่ริมหาดจอมเทียนเลยครับ แล้วเพิ่งมารู้ว่าตัวเองน่ะ ขี่รถผ่านไปผ่านมา อยู่อะไรนะ อยู่หน้าตลาด night market แท้ๆเลย แล้วก็ชอบมาอยู่แถวนี้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันคือ night market
ลิงจักจักนังมา ลิงจักจัก ลิงจัก
5 โมง 5 โมงเย็นตอนนี้ แดดหมดแล้ว แล้วก็ คนกำลังเริ่มลงเล่นน้ำทะเล ว่าผมค้นพบว่ามันมี night market อยู่ตรงนี้ แล้วก็อาหารดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะมีเมนูต่อไป เล็งไว้แล้วว่าจะเข้าไปซื้อเคบับ เมื่อกี้ก็น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวปั่น 25 บาท โอเค มีให้ลองอีกหลายอย่างอยู่หม่องจอมเทียนเด้อครับ เลยคลิปที่ว่าผมชอบไปถ่ายตรงจอมเทียนซอย8นั่นแหละ เลยมาสักประมาณเท่าไหร่800 เมตรได้ไหม ประมาณ800 เมตร500 เมตรเอาไม่ถึง800หรอก เลยมาหน่อยนึง แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นวันเวแล้วนะ มันเป็นวันเวแล้วต้องเดินรถทางเดียว แล้วก็หาที่จอดชิดซ้ายชิดขวา อันนี้มันเป็นบรรยากาศ อันนี้วันสงกรานต์พอดี 13 เมษายน เดี๋ยวเมนูต่อไปจะเข้าไปซื้อเคบับ มีไก่ มีทูน่า แล้วก็มีเนื้อนะครับ อันนี้แบบมัน ท่าทางดูหน้าตาแล้วเมื่อกี้เล็งมาแล้วร้านหนึ่งน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายหน้าร้านให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมานั่งกินตรงนี้แหละครับ ริมทะเลนี่ บรรยากาศดีมาก โอเคครับ ขออนุญาตกินก่อนครับ เนี่ยครับ อยู่หน้าจอมเทียนไนท์มาร์เก็ตเลยไหนได้ ผมก็ว่าอยู่ว่าคนมานั่งกินอะไรกันแถวนี้เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อ เคบับเนื้อครับทีนี้ เมื่อกี้เขาบอกว่าเหลืออีกประมาณ 20 นาทีจะได้ที่
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me, Been so long, been so long.
โชคดี
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ผักเขามันสดบางหันนี่ที่ไทย เดี๋ยวเบิ่งในคลิปมันละเห็นเลยว่าผัก หอมหัวใหญ่ กะหล่ำ สลัด แซ่บแซ่บ นี่ครับ เห็นทะเลปะ มองเห็นทะเลปะ เนี่ย อยู่ข้างถนนเด้อ สุดยอด เอาไปอยู่ล็อกเบิ่งเด้อ หนึ่งล็อกแรกเด้ หันเข้าไปก็อยู่ล็อกแรก แม่นบ่ ล็อกแรกเนาะ ล็อกแรก อยู่เข้าไปเครื่องทางอยู่ขวามือ แล้วบัดนี้เข้าไปเลือกบ่ถูกเด้ มันหลายๆจักอิหยังแน่เป็นตาแซ่บเบิดทุกอย่าง แต่ว่า ก็ต้องตัดใจ ว่าสิเอาหยังก่อน ลองไปทีละรอบทีละรอบนะ คันมีโอกาสมา ก็เสร็จ เอาครับ บัดนี้ เมนูต่อไปเด้อ เล็งไว้แล้ว สิเป็นอาหารอิตาเลียนได้บัดนี้ ราคากลางๆ นะ เอา เดี๋ยว ขออนุญาตก่อนนะครับ กำลังเริ่มเปิดไฟแล้ว จอมเทียนไนท์มาร์เก็ต เดี๋ยวเข้าไปซื้ออันนั้นให้หน่อยนะ สับปะรดปั่นนะ แต่ไม่ต้องหวานมาก แล้วก็เอา ลาซานญ่า อาหารอิตาเลียน นอกจากนั้นที่จิ๊บอยากกินอะไรก็ลองดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะพี่ ค่ะ นี่จะเป็นอาหารทะเลนะ
So long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
ตกลงว่ามันคืออหย่าง เขามันชื่ออะไร มันคืออะไร
อืมเขาเป็นพม่าเขาก็
เมนูนี้ เอา
แต่มันก็เป็นพิซซ่าแหละของอิตาลี
ตอน อ๋อแต่ตอนแรกอะ เอออาหารอิตาเลียนกับพิซซ่า
อาหารอิตาเลียนนั่นแหละแต่
แต่พี่ไปเห็นตอนที่ว่าเขายังไม่ใส่หน้า
อืม
เออเนี่ย อืม
มันก็จะมีหน้า
อืมหน้าซีฟู้ด
มาการิต้ามีหน้าเบคอนแล้วก็ซีฟู้ดมีสามหน้า
อ่า อืมโอเคโอเค
อืม อืม
อืม80 บาท
อืม80 บาท
อืม ล้างมือแล้ว
อืม
อืม อืม อืม คล้ายๆพิซซ่า พิซซ่าแหละ
พิซซ่า
อืม
พิซซ่า
พิซซ่า พิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่า เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด พิซซ่าเผ็ด อันนี้มันพริกปาปริก้าแดงๆใช่ไหม
อือฮึใช่
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้งพิซซ่า หน้าซีฟู้ด
ใช่ไอ้ที่แดงๆเขาทา
กุ้งกุ้ง
อืม
กุ้ง
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กุ้งตัวใหญ่
ซอสมะเขือเทศ
อืม
เครื่องเทศพิซซ่านั่น
อ
กุ้งตัวใหญ่
แหละ
ืม
กุ้งตัวใหญ่
กุ้งตัวใหญ
อืมเนี่ย่นั่งกินอยู่ริมทะเลครับตอนนี้
ตัวใหญ่นะ
อือฮึ
มองเห็นทะเลนะ
อือฮึ
อืม นั่งกินอยู่ริมทะเลเลย ตลาดไนท์มาร์เก็ตนะครับ
อือฮึ
อืม หลวงว่าไม่ว่าหันไม่ไปอย่างงู้นเนี่ย ก็เลยต้องพูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง กินไหมเนี่ย
อืมไม่เอา
อืม
กินไปก่อน
มันอิ่มแบบ อันกินยังก็เคบับอันบางไงนึงมัน
อืม
ตอนแรกคือจังบัวนั่นมันเริ่มอิ่มด้วย
ไม่เอาว่ามันถอยได้บ่นะมันมีเซ็นเซอร์บ่
อืม อืมมันมีเซ็นเซอร์ป่ะ
ตึงบ่มี
แสดงว่ามันมีเซ็นเซอร์
มีเซ็นเซอร์อยู่
แล้วเขาก็ออกมาดิ
บ่มี
บ่มีบอก
บ่มีเซ็นเซอร์
มี
คือบ่เห็นตุ่ม
เอา
ไม่เห็นตุ่มอันนั้นน่ะ
ดักเบอร์
เหมือน
ใส่ความสามารถจักหน่อย สรุปว่ามันคือพิซซ่าเห็นบ่ แล้วมันมี ที่จิ๊บดึงไว้ไอ้มันฝรั่งอันนั้นใช่ไหม
ใช่
บาดนี้ก็ตักกินฮ้อนๆข้างในบ่มันก็จะหลากหลายบ่ข้างใน
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นอาหารตุรกี อาหารตุรกีไอ้แล้วอีกร้านหนึ่งคล้ายๆกับข้าวแกงนะข้าวแกงของตุรกี
นั่นล่ะนั่นล่ะ
หลากหลายมาก
ตักอันนั้นแน่ ตักอันนี้แน่ใส่มันตุรกีมาก
แล้วก็อีกร้านหนึ่งมันก็เป็นของอิตาลีแหละ อาหารอิตาเลียนพวกไอ้ที่แบบว่าเกี่ยวกับไอ้เขาเอิ้นว่าหยังวะ มีอันมันฝรั่งมีหยังเป็นอาหารของเขาอะล่ะหลายๆอย่าง เออ
หลากหลายอีหลีครับ
หลากหลายหลากหลายแต่ไม่แพง ไม่แพงเลย
นั่งกินอยู่ข้างหน้าเต็มอยู่
เปลี่ยนบรรยากาศกิน
เอา อย่างสุดท้ายก่อนเมือ ก็คือไปเอาอันนั้นเด้อ เอา เมนูสุดท้ายสำหรับวันนี้ เอาอีหยังคือ ถุงมันคือ นี่เด้อ มันต้องเปิดลงสิบ่ คืออีหยังบ่นี่
มันก็มัน
เป็นมันฝรั่งบ่
มันฝรั่ง
จั่งซี้ก็ได้เนาะ โอ้ โอ้ บุ้ย คือเป็นลักษณะเป็นคือจั่งชีสอยู่เทิงแม่นบ่
ใช่
อันนี้ก็เป็นมันฝรั่ง
อันนี้มันฝรั่ง อันนี้เขาเรียกว่าแฮมชีส
อ๋อ
ใส่แฮมชีสเข้าไป
โอ้ แฮมชีส
ใช่ ใส่แฮมใส่ชีสเข้าไป คือมันเป็นอาหารของ
ประเทศหยัง
ตุรกีไง
ตุรกี
ที่ว่ามัน
โอ้
ที่เห็นแต่ในคลิป
โอ้ โอ้ ยืดเลยตัวนี้
ชีสยืด ใช่
ปาด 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 อื้อหือ อาหารประเทศเขาเนาะ เดี๋ยวรสชาติของมันฝรั่งกับชีสกับแฮม อันละเท่าใดบัดนี้
อันนี้ 98 บาท
โอ้ ก็ 100
ถ้าเอาแบบเพลนธรรมดาเนี่ย 68
แต่อันนี้แบบใส่ชีส
อันนี้แบบใส่ชีสใส่แฮมก็จะเพิ่มมา
เออ
มันก็จะมีไซส์ให้เลือก
อ๋อ
มีหลายราคา มีหลายรสชาตินะ ถ้าเป็นการ์ลิกก็อยู่สตาร์ทอยู่ที่ 98 ถ้าเอาอันใหญ่หน่อย XL ก็จะเป็น 110 แล้วแต่หน้า เออ ถ้าการ์ลิกก็จะเป็นพวกฝรั่ง ฝรั่งแบบจริงๆ เขากินเขาจะกินการ์ลิก
อันนี้อิ่มแทนข้าวเด้อเนี่ย
ใช่ อันนี้เห็นแล้วมันอยาก
เพราะว่าฝรั่งเขาจะกินเป็นมันฝรั่งแม่นบ่
ใช่
แล้วก็เขาก็จะมีชีส มีแฮม มันก็จะแน่น